ไปพ่อทำอะไรกินใช่ไหม อ๋อ ไปพ่อทำอะไรกิน
อดจะตาย
ไม่รู้ว่าไงเอาไง
รู้ไหวยายแล้วเนี่ย เริ่มจะไหวยายแล้วเนี่ยคนมาเยอะ
โอนน้ำหนัก มาไวๆก่อน
น้อย ไปแล้วไปแล้ว
ไอเนี่ยสำคัญเลย
ได้ซื้อกาแฟโต้ให้ผม
ทั้งเสื้อผ้านี่
อีตากจะเสียแล้วเดี๋ยวไปอยู่ด้วยแล้ว
เฮ้ยไม่เอาในรถอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยในรถ ไปก็ช่วยเขายกขึ้นไปลูกงอนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอามาโชว์แม่เนี่ยดูทำงานเนี่ย
คือเทศบาลเมืองชะอำเราได้ร่วมกับอำเภอชะอำนะครับได้มองเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือก็ดีหรือภาคอีสานก็ดี จึงได้ตั้งศูนย์บริการ นะครับรับสิ่งของที่จะนำไปบริจาคให้กับทางภาคเหนือหรือภาคอีสาน ก็ถือว่าสิ่งของนี้มีเป็นจำนวนมากถือว่าเป็น สิ่งของที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็มีความจำเป็นที่จะทำให้ผู้ประสบภัยนั้นได้นำไปใช้ประโยชน์ ก็จะมี จากพี่น้องประชาชนชาวชะอำตลอดจนประชาชนทั่วไป แล้วก็มีเงินสดอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่จะนำส่งไปโดยเนชั่นนะครับเดอะเนชั่นได้เป็นสื่อกลางที่จะนำสิ่งของไป แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากค่ายศรียานนท์ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่จะนำรถ บรรทุกสิ่งของไปส่งให้กับเดอะเนชั่นครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับโดยความร่วมมือนะครับท่านนายอำเภอชะอำนะครับพี่น้องประชาชนชาวชะอำตลอดจนที่นำสิ่งของมาบริจาคณสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ ค่ายตำรวจนะครับศรีอานนท์ที่ได้นำ รถที่จะขนส่งนะครับไปให้กับเดอะเนชั่นครับ
ครับก็โครงการเนชั่นปันน้ำใจเป็นโครงการที่ดีมากครับ ได้เป็นสื่อกลางที่จะ นำความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนที่ประสบอุบัติภัยนะครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติทางภาคเหนือและภาคอีสาน ซึ่งทุกเราก็ทราบดีนะครับ ประชาชนเดือดร้อนมากทาง เทศบาลเมืองชะอำโทษทีครับร่วมกับ อำเภอแล้วก็ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ รวมถึงค่ายตำรวจตระเวนชายแดนก็จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการ รับบริจาคสิ่งของก็ได้มาเป็นจำนวนมากนะครับก็จะนำส่งโดยให้ทางเนชั่นเป็นสื่อกลางในการ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยมาร่วมรับสิ่งของบริจาคเหล่านั้น
ก็จากเรื่องทราบข่าวในเรื่องของอุทกภัยทางภาคเหนือและอีสานนะครับ ที่ทาง พี่น้อง ชาวไทยทุกๆคนได้เห็นก็คงอาจจะได้เห็นที่ประจักษ์ก็คงได้เห็นจากสื่อนะครับ เป็นหลัก ก็ได้เห็นความ เสียหายนะครับเสียหายมากมายและมีความเล็งเห็นนะครับมีความเล็งเห็น ในเรื่องของความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับที่จะต้องช่วยกับพี่น้องชาวไทยทุกๆคนครับสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็ได้ นำนโยบายนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็คงจะเป็นในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องนุ่งห่มนะครับแล้วก็เป็นน้ำนะครับเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้อยู่ได้ก็ได้มีอาหารได้ทานกันก่อนครับ ผมดูช่องนี้เรื่องจริงนะฮะดูช่อง 22 ของ เนชั่นอยู่นะครับ แล้วก็ได้ทราบข่าวในเรื่องของการปฏิบัติงานในเรื่องของการทำหน้าที่นะครับในหน้าที่ของสื่อแล้วก็ให้กับสังคมในเรื่องของการที่เป็นสาธารณะเป็นประโยชน์ ในเรื่องของการสิ่งที่ ให้สื่อได้รู้ว่า แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งไหนที่ทำถูก สิ่งไหนที่ทำผิด สิ่งไหนที่ทำดีและทำเป็นประโยชน์เนี่ยให้กับสังคม ก็ผมได้ดูอยู่ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสต้องขอกราบขอบพระคุณครับทาง ช่อง 22 นะครับทั้งที่ได้มีโอกาสเป็นสื่อนะครับ แล้วก็เป็น หน่วยสำคัญอย่างจริง ๆ เลยนะฮะที่วันนี้ได้มีโอกาส นำผมจะได้นำในสิ่งของที่ พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธารวมทั้ง พนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยได้มีโอกาสรวมกัน แล้วก็ได้มีโอกาส นำสิ่งของเหล่านี้ขึ้นไปรถบรรทุก แล้วก็ฝาก ให้กับทางเนชั่นนะครับไปบริหารจัดการ
ได้รับการประสานจากทางอำเภอชะอำครับ เทศบาลอำเภอชะอำ ขอรับการสนับสนุนกำลังพลและก็ ยานพาหนะเพื่อช่วยขนสิ่งของสัมภาระที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ ส่วนหน่วยเหนือนะครับก็ได้กำชับ ในการสนับสนุน ทั้ง ยานพาหนะสิ่งของและก็กำลังพลให้กับ ผู้ได้รับความเดือดร้อนสำหรับประชาชนนะครับ อย่างต่อเนื่องครับ และภารกิจครั้งนี้ก็ปฏิบัติตามที่หน่วยเหนือสั่งการมาครับ